ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อาคารเรือนแพขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางปรอกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการแถลงชวนเที่ยวงานกาชาดและของดีเมืองปทุมธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า พฤษภาคม ณ สวนเทพปทุมศาลากลางจังหวัดปทุมธานีริมแม่น้ำเจ้าพระยารายได้เพื่อเป็นทุนดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆในจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนางบุษบาบุญยลักษณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีนางสาวกันตรัตน์เริ่มสูงเนินปลัดจังหวัดปทุมธานีนายประจันจันเนตรพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีร่วมการแถลงข่าว โดยนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าการจัดงานกาชาดและของดีเมืองปทุมธานีเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของดีของเด่นในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป และการดำเนินกิจกรรมการหารายได้เพื่อเป็นทุนดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆในจังหวัดปทุมธานีของเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีมาดำเนินการร่วมกัน และยกระดับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงธุรกิจและมาตรฐานบริการเพื่อเพิ่มรายได้ด้านการท่องเที่ยวและเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ ด้านของนางบุษบาบุญยลักษณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่าได้จัดพิมพ์สลากกาชาดการกุศลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกพัน เล่ม เล่มละ สิบ ฉบับ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท เป็นเงินจำหน่ายรวม หก ล้านบาท และกำหนดออกรางวัลในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สวนเทพปทุม อำเภอเมืองปทุมธานี ซึ่งในปีนี้มีของรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รางวัล และมีรางวัลที่หนึ่ง เป็นรถยนต์ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ จำนวน หนึ่ง รางวัล มูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สภ.บางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นางสุภัตราจรดีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บางใหญ่ ขณะที่กำลังขายข้าวไข่เจียวอยู่ที่ร้านบริเวณอาคารบางใหญ่ซิตี้ตึกบี ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ได้ถูกชายสองคน ขับรถยนต์กระบะไม่ทราบยี่ห้อ สีขาว ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาจอดที่หน้าร้านก่อนที่จะเดินเข้ามาทวงเงิน และใช้โทรศัพท์มือถือตบเข้าที่หน้าอย่างแรงหนึ่งครั้งจนฟกช้ำ และกระชากเสื้อจนล้มลง พร้อมท้าให้ไปแจ้งความ และยังถูกพังข้าวของภายในร้าน และข่มขู่ว่าถ้ายังเปิดร้านก็จะเข้ามาพังร้านอีก โดยนางสุภัตราบอกว่า ตนเคยไปกู้เงินนอกระบบมาจำนวน ห้าพัน บาท ส่งดอกลอยกับคนชื่อก้องตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยจ่ายค่าดอกเบี้ยอย่างเดียว วันละ หนึ่งร้อย บาทไม่รวมเงินต้น และได้ส่งดอกทุกวันมาตลอดหลายเดือน จนกระทั่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมของปีที่แล้ว ที่มีโครงการประนอมหนี้ ตนจึงได้นัดกับทางเจ้าหนี้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม เพื่อขอให้ยกเลิกดอกเบี้ย และจะขอจ่ายเงินต้น เพราะที่ผ่านมาตนก็จ่ายดอกทุกวันรวมแล้วเกือบ สองหมื่น บาท แต่ทางเจ้าหนี้ไม่ยอมมาตกลงกัน และไม่ได้เข้ามาเก็บเงินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตนจึงไม่ได้ส่งดอก กระทั่งล่าสุดได้มีชายสองคนเข้ามาทวงเงิน ทำร้ายร่างกาย ทำลายข้าวของและยังข่มขู่
ให้เขาเหมือนเดิม
วันละร้อยเหมือนเดิม
ค่ะเขาก็ไม่มา
แต่เขาไม่ได้มาตอนนั้นคือเราเรา
ไม่มา
ตอนนั้นคือเรานัดเขาไว้แล้วใช่ไหม
นัดแล้วเขาไม่มาไปรอทั้งวันแล้วเขาก็ไม่มา
แต่เขาไม่มา อืม
จ้ะเขาก็ตั้งแต่บัดนั้นเขาก็ไม่ค่อยมา
ไม่ไม่เคยมาหาอีกเลย
มาแต่ว่ามาเก็บตังค์มาก็มาเก็บยายก็ให้
อ๋อ ครับ
มีก็ให้ถ้าไม่มีก็วันนี้ยายไม่มีนะกล้อง
อืม
มันก็ไปกล้องก็ไป
อืม
ยายจ่ายเยอะลูก บุรีลูกชาย
อ๋อ
ก็เจ็ดสิบแล้วค่าข้าวค่าอีกอะไรอีก ค่าเงินกู้อีกค่าอะไรอีก
อืม ตรงนี้เราเสียค่าเช่าที่ให้เขาด้วยไหม
ปีสองพัน
อ๋อเสียค่าเช่าเหมือนกันปีละสองพันตรงนี้เรากลัวไหมว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาทำร้ายเราอีกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ยายคิดว่าถ้าเขาทำให้ตายไปก็ดี
อืม ทำไมคิดอย่างนั้นนะครับ
ก็เขาไม่เอาเงินเขาจะเอาชีวิตก็ให้ก็เอาไป
อืม
เพราะยายไม่ได้คิดว่าจะหนีไม่เคยคิดหนีใครเลย
อืม เราไม่เราไม่ได้กะจะหนีหนี้อยู่แล้วเนอะเรากะ
ไม่หนี
อ่า
มีมากมีน้อยขอใช้ให้หมด
อืมครับ
ไม่เคยหนีแต่ขอเวลา
อืม
ว่าถ้ายายขายดีนะเหมือนแต่ก่อนยายใช้ทุกคน แต่ตอนนี้ขายไม่ได้เศรษฐกิจมันไม่ไหว
อืม
เข้าแผไข่แผงหนึ่งก็ยังไม่ได้แต่ก่อนวันสามแผงสองแผงขาย
อืม อื
ยายก็ ไม่รู้จะทำไงแต่ขอเวลาเขาว่าอย่าทำอะไรเลยแต่คนที่เขาให้กู้ก็ดีทุกคนนะ
อืม เอาเมื่อกี้เห็นว่าเขาเดี๋ยวสี่โมงเนี่ยเขาจะส่งคนมาเก็บเงินคุณยายอยู่ตอนนี้คุณยายทำยังไงอ่ะ
ก็ ค่ะ ก็มา มายายมียายก็ให้
อืม
ก็บางทีก็ยาย มีเท่าไหร่ยายก็ให้
อืม
หมดเลยในกระเป๋าบางทีขึ้นบ้านไม่มีตังค์สักบาท
อืม อืมยังไม่
โอ้ด่าคำหยาบยูด่าหยาบอ่ะ
อืม
เสียงดัง
ครับ อืมเราเห็นไหมว่าเขามีการเอาเอาโทรศัพท์ไปตบหน้าหรือกระชากเสื้อ
อ๋อไม่ไม่ได้มองเขาเขานั่งอยู่ข้างหน้าไม่มอง
อ๋อพี่นั่งอยู่ข้างหน้าอ๋อ
ใช่มันมีผู้ชายสองคนนั่งอยู่ตรงนี้
อืมเขามากันสองคนใช่ไหมพี่พอเราได้ยินเสียงว่าเขาจะเหมือนจะมีเรื่องแล้วเราทำไงตอนนั้น
เขากินข้าวไปไม่มอง
อืมเราก็ก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างนั้นเลย
อืมแต่ก็มองแต่ไม่ไม่หันไปมองข้างใน
ไม่ได้มองไม่ได้สบตากับกับนี่เนาะเราก็ผู้ชายเขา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 พูดยังไง
ไม่ คำ พูดคำหยาบ
ด่ายายอย่างเดียวเลย
ใช่
อืมเราได้ยินว่าเขาเขามีการทวงหนี้ทวงอะไรกันไหม
เออมีได้ยินอ่ะ
ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับอืม
ใช่
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานางสาวธนิดาแจ้งจำรัดหรือทนายนินูลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้าทับห้า หมู่ที่ สี่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเข้าช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านคดีความพร้อมกับมอบเงินจำนวน ห้าร้อย บาทเพื่อให้กำลังใจกับนายพงศธรช่างพิมพ์อายุ ห้าสิบแปด ปีคุณลุงไรเดอร์ตาเดียวสู้ชีวิตคนดังในโลกโซเชียลที่ติดป้ายบริเวณกล่องใส่อาหารหลังรถจักรยานยนต์ที่เขียนข้อความว่าขอโทษที่ขับช้าตามองเห็นข้างเดียวแต่ต้องทำกิน หลังทราบข่าวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์เสียหลักเบรกกระทันหันเพื่อหลบพื้นที่เขตก่อสร้างขุดซ่อมผิวจราจรของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานีบนถนนปทุมธานีกรุงเทพมุ่งหน้าแยกบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีที่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างแจ้งเตือนทำให้รถจักรยานยนต์ลื่นทรายล้มได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกทิ่มปอดฉีกต้องเสียบสายยางกระดูกซี่โครงหักและกระดูกสันหลังมือขวาแตกร้าวนอนโรงพยาบาลกว่า สิบแปด วันจนตอนนี้ผ่านไปเกือบหนึ่งปีไม่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ และไปแจ้งความที่สภ.เมืองปทุมธานีแต่คดีความไม่มีความคืบหน้าจนต้องออกจากงานประจำมาขับไรเดอร์เป็นอาชีพหลักมีรายได้เหลือวันละ สามร้อย บาท ซึ่งทนายนินูกล่าวว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบถนนที่เกิดอุบัติเหตุพบว่าป้ายไฟไม่พร้อมนอกจากนี้ยังมีทรายเต็มบริเวณถนนทำให้รถจักรยานยนต์เบรกแล้วเกิดประสบอุบัติเหตุ วันนี้ได้รับเรื่องและจะแนะนำแนวทางการดำเนินการในการเรียกร้องที่รักษาพยาบาลไปก่อนหน้านี้ซึ่งเคสนี้ค่อนข้างที่จะสาหัสจึงวอนฝากไปถึงผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคปทุมธานีให้เข้ามาดูแลและเยียวยาให้กับผู้เสียหาย
ก็ขับรถกลับมาที่จังหวัดนนท์ตามเส้นทางปทุมสี่แยกปทุมวิไล เส้นเส้นบางคูวัด
ครับ
ระหว่างขับมาก็ถึงที่เกิดเหตุครับ
อืม
ในระยะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะฮะ สายตาก็มองไปเห็น barrier
ครับ
แต่มันจนตัวแล้วฮะก็คือไฟไฟทางจะเป็นสีส้ม barrier สีส้มด้วย ผมก็วิ่งเข้าไปใกล้แล้วแต่ พอแตะเบรกหลัง ทำให้รถเราส่ายลื่นฮะเพราะว่าที่ถนนมันมีทรายจากการที่เขาขุดเจาะถนนเลนซ้ายที่ท่อประปาแตก
อืม
มีมีทรายอยู่ทำให้รถผมลื่นแล้วก็ถลายเข้าไปหาบ่ออ่าถนนที่เขาขุดเจาะอยู่ รู้แต่ว่า พอลุกขึ้นมาได้ ผมหายใจไม่ออกแล้วก็มีอาการร้อนวุบวาบตามตัวแล้วก็ตามเนื้อตามตัวผมก็มีแผลด้านขวา แป๊บเดียวผมก็ รู้สึกว่ามัน มันยืนไม่ไหวแล้วฮะก็ล้มตัวนอนลง ลงมาสักพักสักพักหนึ่งก็จะมีกู้ภัยมาช่วยเหลือ
อืม
เอ่อเอาตัวส่งโรงพยาบาลปทุมธานี
ส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เช้าวันที่สิบสองทางโรงพยาบาลปทุมธานีก็ส่งตัวผมมาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อรักษาตัวต่อ
อืม
ผมรักษาตัวอยู่ในนั้นประมาณสิบแปดวัน
อืม
ก็จะมีอาการของปอดฉีก กระดูกซี่โครงซี่ที่สี่หักทิ่มปอด อ่า มีการเสียบสายยางเข้าไปดูดเราเลือดกับลมออกจากปอดแล้วก็ มีกระดูก สันหลังมือที่แตกแตกร้าว
อืม
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บตามแขนซ้ายแขนแขนขวาขาขวาแล้วก็เอ่อลำตัวด้านขวา นะฮะ แล้วก็ได้ไป ติดต่อพูดคุยกับทางประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุม แต่ทางนู้นก็บอกให้เราว่าฟ้องร้องเอาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาสั่งลูกน้องเขาแล้วว่า
อืม
เมื่อเลิกงานแล้วให้เก็บกวาดและก็ติดตั้งสัญญาณอะไรต่างๆ
อืม
แต่ณที่ ผมมาดูภาพจากที่ผู้หวังดีเขาถ่ายภาพไว้ให้วันที่ผมเกิดเหตุมันไม่มีไฟไม่มีสัญญาณแถบสะท้อนแสงไม่มีไฟสัญญาณเตือนมีแค่ barrier กับตัวหนังสือ เอ่อเขียนว่าทางเบี่ยงตัวเล็กๆกับลูกศร อ่าอันหนึ่ง
อืม แล้วงานหลักที่ยกน้ำแล้วก็คือทำไม่ได้แล้ว ต้องออกแล้ว
งานงานยกน้ำส่งน้ำก็คือทำไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
อืม
อ่า กระดูกซี่โครงที่เราหักอยู่ไม่ไม่ได้รับการดามแต่คุณหมอบอกว่า อายุเราเยอะแล้ว แล้วก็อย่างน่าจะเป็นภาวะกระดูกพรุนด้วย
อืม
ทำให้เราดามกระดูกไม่
ก็คือตอนนี้ก็ต้องขับไรเดอร์เป็นอาชีพหลัก
ครับตอนนี้ขับไรเดอร์เป็นอาชีพหลักรายได้ จากเคยที่ ก่อนก่อนเกิดอุบัติเหตุวันอ่ะชั่วโมงหนึ่งผมจะได้ประมาณสามออเดอร์
อืม
แต่ตอนนี้เหลือชั่วโมงละออเดอร์ฮะเพราะว่าเราวิ่งวิ่งรถเร็วไม่ได้
อืม อืม เรื่องที่เรามาร้องเรียนวันนี้คือเราไม่มีความรู้ใช่ไหมว่าถึงมาร้องเรียนตอนนี้เพราะว่าเหตุเกิดมาถือว่าเกือบนานแล้ว
ใช่ ใช่ครับเอ่อหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวมาเกิดอุบัติเหตุมาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วก็
คือใครอืม
เอ่อไม่มีความรู้อะไรต่างๆด้วย
อืม
ก็เลยหวังว่าอยากให้นักข่าวช่วยเหลือติดตามเรื่องคดีความให้
อืม
อยากให้มันเรื่องมันจบไปไวเราจะได้มาใช้ชีวิตประจำวันปกติของเรา
อืม ก็คือยืนยันไม่มีตอนนี้ไม่มีการมาเยียวยาอะไรสักบาทไม่มีเลย
ครับยังไม่มีเลยครับ
อืม
ยัง
ถนนที่ลุงไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นทั้งทางที่ทำทางอยู่ป้ายไฟไม่พร้อม ป้ายคำเตือนไม่พร้อมและนอกจากนี้เนี่ยยังมีทรายนะคะเต็มบริเวณถนนอีกทำให้คุณลุงเนี่ยเบรกแล้วก็ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวที่เกิดขึ้น วันนี้นะคะเราก็รับเรื่องเนาะแล้วเราก็จะแนะนำแนวทางแล้วก็ ดำเนินการต่อไปนะคะในส่วนของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน นะคะที่ลุงรักษาพยาบาลไปจะเห็นได้ว่าเคสนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสเลยนะคะก็วอนฝากไปถึง ผู้อำนวยการนะคะการประปานครหลวง
ส่วนภูมิภาค
ให้มาช่วยดู ส่วนภูมิภาคใช่ไหมคะ
จ้ะ ส่วนภูมิภาค
ใช่
อืม
ปทุมธานี
ส่วนภูมิภาคปทุมธานีเนี่ยช่วยมาดูแลแล้วก็เยียวยา ซึ่งเราจะเห็นได้ได้เลยว่า สภาพการเป็นอยู่ของคุณลุงเนี่ยไม่ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ยังมีความเป็นอยู่ที่ลำบากมากอยากให้ท่านได้เห็นใจ
บ้านนี้ จ้ะบ้านนี้อาศัยญาติอยู่
อยากให้ท่านผู้ใหญ่เห็นใจค่ะ ให้ผู้ใหญ่เห็นใจเลยมากๆเลยแล้วก็รีบมา เจรจาต่อรองและเคลียร์ในส่วนของค่าเสียหายที่เป็นธรรมกับทางคุณลุงต่อไป
อืม
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ห้องประชุมชั้นห้าเทศบาลนครนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้แก่ส่วนราชการสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ให้แก่หน่วยงานต่างๆรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่งเพื่อเชิญไปประดิษฐานณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานราชการ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน จึงได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้แก่ส่วนราชการและสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้วจำนวน หนึ่งแสน แผ่นเพื่อมอบให้แก่ทุกจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐานและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ร้านข้าวแกงป้าเพียรลุงน้อยในตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อข้าวราดแกงกันตลอดเวลาเพราะมีกับข้าวให้เลือกหลายอย่างในราคาประหยัดข้าวราดแกงจานละยี่สิบบาทต้มถ้วยละสิบบาทและยังสามารถเลือกตักข้าวมากน้อยเองได้ ซึ่งป้าเพียรและลุงน้อยเจ้าของร้านเปิดเผยว่าเมื่อก่อนตนและสามีเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวแกงมาก่อนก่อนที่นายจ้างจะให้ทดลองทำกับข้าวและเริ่มขายและยกกิจการร้านข้าวแกงให้ตนจึงได้ขายข้าวแกงในราคา ยี่สิบบาทรวมเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งแต่ละวันตนและสามีจะทำกับข้าวประมาณ ห้าถึงหก อย่างเริ่มขายตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง เก้าโมงเช้าและขายหมดทุกวัน ถึงแม้ว่าปัจจุบันของเกือบทุกอย่างจะมีราคาแพงขึ้นแต่ก็พอมีกำไรอยู่ได้โดยมีแนวความคิดว่าหากตนเองสามารถทำให้ลูกค้าพอกินพอใช้สามารถใช้ชีวิตได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็มีความต้องการที่จะแบ่งปันกันและยืนยันว่าจะขายข้าวแกงในราคาจานละ ยี่สิบบาทแบบนี้ต่อไป
สิบห้าปีได้มั้งเนี่ยสิบห้าปีสิบกว่าปีเนี่ย
ขายในราคาอย่างเงี้ยมา
ราคาอย่างเงี้ยมาตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มขายร้องจากเท่าแก่ขายมานะ รับช่วงต่อจากเท่าแก่เปียกไม่จริง และขายราคานี้มาตลอด เพราะว่ามันเอากันแค่พออยู่ได้เนาะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้าน
อ๋อนี่บ้านเราก็ยังเช่าเขาอยู่
เช่าอยู่เช่าอยู่ พออยู่ได้ เพราะว่าเราอายุมากแล้วอ่ะ ก็ทำอะไรก็ไม่ไหว ก็ต้องยึดอาชีพนี้ทำ
แล้วแกงทั้งหมดห้าหกหม้อเนี่ยทุกวันนี้หมดนะครับ
หมดครับหมด
หมดเลย
อ่าหมดครับ หมดทุกวัน
แล้วอย่างที่ใส่ถุงนี่นะครับ
ใส่ถุงนี่ก็ถุงละยี่สิบบาทก็หมดเหมือนกัน เพราะว่าเวลาคนมาเยอะๆแล้วตักไม่ทันเนี่ยต้องหยิบหยิบหยิบตรงนี้ให้ลูกค้าไป เพื่อความสะดวกไวขึ้น <laughs> เพราะว่าช่วงเช้าลูกค้าก็ทำงานมั่งไปอะไรต่ออะไรกัน เดินทางไกลมั่ง คนก็รีบอะนะ
ขายหมดประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสามโมงครึ่งสามโมงเช้าอะนะ
สามโมงเช้า
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทย นั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจ มารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช